ኢቁልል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 ል፣ልግልልልት ኢትንጵዮ ኢትር መልልልት ኢትኵያያ መልልኙት นามวันตาสัพพะวโตุอะระหะตุสัมมาสามพุทาัสสะพุทธานสรานังขจามิธัมมสรนังขจา ังมีสั ังสารนังขัชามิตุติยามปพุทธังสารนังขัจชามีตุติยามปิธรรมสารนังขัจชามิตุติยามปิสางคังสารนังขัจชามิตติยามปิพุทธงสาร ङ्का च मे दातयाम् गच्छामि शरणचा मे दातयाम् पेशान् शरणाङ्ग สิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโวเวชาจารณะสัมปันโนสุขตัวโลตวิตตัวอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัตถะเทวมนุสสานังพุทโวภะคะวาติสวะคาตัวบะควะตา tham săn tê tí cố a kari cố a pa sĩ cố a panay cố a chát tang vê tít a cố vinh đi bán nó paka uchu bát đi bán nó paka vato sa nó ปะควัตตวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันุปะควัตตวสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตทปุริสปุคลาเอสัปะควัตตวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคีนายโย Ancari karadiyo Anu tarang punyak Agung sahabat sama bin mit sau Tantan krime Ka puti ko rasa Senna mar tanat hitam mauwidina cita waamudinto tantete jasa bahwa teh saya memangi ิโกราปนาลวกรรมกมตายากรงคปันเถสุทันตวิทินาชิตวามุนินตวตานเตชะสาปวตุเตชยมังครานินาลาทิริคขชวรังอาิมาตบัวตังทาวจิจากกรรมสัมมีวสุทารุนันตัง เมตตามุเสกวิธินาจิตตวามุนินโวตันเตจะสาปวัตุเตจะยังมังนลานิีโอขีตขาคมติหาัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนปทานกุลิมาละวันตังอิทียภิสังกตมโนจิตตวามุนินโทตันเต เจชสาาวตุเตชยมังคลานิการตวานาคตมุตรางิวะคาพิณียาจินจายาทวตวจนาชนากายมาเชสันเตนโสมวิทินาชิตวามุนินทวตันเตชสาปวตุเตชยมังคลานิศาสจางวิหา ยามติสาจักวาทะเกตุงวาตพิโรปิตมันังอธิอันทักวัวตังปัญญาปฏิปัจจโตัวชิตวามุนินตัวตันเตสสาภวตุเตชยมังกลานินานตัวปนานตปุชะกังวิพูทางมหิติปุตเตนะเถระกุชะเก นัตธรรมาปันตัวอิตัวปเทสวิธินาชิตวามุนิตัวตันเตจสาภวัตุเตจยมังคลานิทุกขาอธที่ปุชเกนสุทาทหาทางมพรามังวิสุตติชุติเมติภกกาพิธานังยานาคเตนวิตินาชิตตวามุนี ตัวตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุวต์ชยมังคลอัตากาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมาตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิขามายะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิทยาสาปปานินางภูเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพัวทิมุดตมังเตเตนะสัจวัเจนะหัวตุเตจยมังคลังจะยันตัวกวทิยามูเลสักยานังนันทิวัตนโน เทวันตะวันวิเชโยโหหิเชยาสุชยมังคะเลอปราชิตตปันลังเกสีเสปทวิปุกคะเลอภิเสเกสะพะพัวทานังอาคัปะตัวปะโมตติสุนาาขาตังสุมังคาลังสุปาคาตังสุหติตังสุขโนสุโมหุ ตัวจะสุยตธรรมพระมัจาริสุปัทาขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัธาขีนางปัธาขีนางมโนกรรมังปณีติเตปัธาขีนาปัธาขีนานิกัตวานารพันตาเตปัธาขีเองวันตุสาสปัมังกะลัง

あ。